นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่นะครับผม วันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์นะครับก็จะมาตีบอสนักดาบครับซามูไรนะครับผม ที่มีชื่อว่ามากุเคนกินะครับผม สำหรับบอสนักดาบซามูไรเนี่ยผมเรียกซามูไรแล้วกันอ่ะ ก็เป็นบอสที่จัดว่า พอไหวอยู่นะเพราะว่าผมลองเอาทีมที่ผมใช้ประจำเนี่ยไปลุยละ นะครับ เพียงแต่ว่า มันต้องฆ่าพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าพร้อมกันไม่ได้เนี่ยเขาก็จะคืนชีพนะครับผม อันนี้ผมก็ยังลังเลเลือกแท็กอยู่นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็จะพยายามให้มันได้ สี่พันสี่ร้อย ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะได้ไปสบายในวันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งสำหรับ วันที่เจ็ดเนี่ยผมว่ามันต้องเจอสามตัวติดเนี่ยก็เล่นในมือถือก็แบบว่า ขี้เกียจเจอแบบหนักๆอ่ะ อืม ก็เลยเน้นแบบชิวๆไปแล้วกันนะครับผม อ่ะสำหรับ บอสสองตัวก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าบอสน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ผม ไม่ค่อยชอบจะเจอเลย เพราะว่ามัน ตัวที่ผมจัดมาเลยมันตีไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่มี damage ระยะไกลอย่างดิโอน่าของผมเนี่ยก็ของก็ มันก็มีประมาณหนึ่งนะก็ใส่แบบพวก artifact บวกยี่สิบละ แต่ว่ายิงเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลย คือแบบชาร์จยิงนะครับผม ก็หันไปมองเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะครับ เล่นเอากันอยู่ชาร์จยิงนี่เป็นหมื่นเลยนะครับผม ก็คือต่างกันประมาณสิบเท่านะครับผมสิบ อืมสิบเท่าได้นะครับ ก็สบายเลย จัดแท็กเสร็จละ เดี๋ยวผมจะลองลุยดูนะครับ ว่าถ้าผ่านเนี่ยก็จะเอาไปอัพลงนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อย แปะ แท็กที่เลือกมาอีกทีนึงแล้วกันในตอนท้ายนะครับ อ่ะลุยเลยนะครับผม เดี๋ยวรอ skill ขึ้นก่อน ก็ยังใช้ทีมเดิมนะครับ ส่วนของเนี่ยก็ยัดแต่ของที่แบบว่าคิดว่าดีที่สุดไปนะครับผม
死の風格に気をつけます。
ก็คือมีอะไรก็ใส่ๆไปนะครับ แล้วก็ ตัวเซตทีมผมเนี่ยจะใช้คอนเซปต์เกาะล้วนนะครับ คือเน้นแบบเกาบอสเลยนะฮะ damage หลักก็ยังคงเป็นโนเอลนะครับ อันนี้ผมก็เอาแท็ก ต้านการโจมตีธาตุหินของบอสออกนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้โนเอลเนี่ยกว่าสองตัวรวบใน ตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อเก็บเขาทั้งคู่นะครับผม skill บอสเนี่ยคือก็เหมือนจะกว้างนะครับ เท่าที่ดูนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แต่ว่า คือการออกท่าของบอสเนี่ยมันค่อนข้างช้าอยู่นะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะตึงหน่อย นะครับเนี่ยครับ มันจะแบบว่ายกยกดาบเนี่ยคือแบบเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะออกท่าแล้วนะครับ อันนี้ก็ เล่นสายคุกวงในนะครับ ตีไปเรื่อยก่อน อันนี้ก็โอเค มี warm มาก่อน <laughs> คือถ้าเกิดไม่ warm เนี่ยผมกลัวว่าจะเป็นอย่าง สองคลิปแรกนานหน่อย ถ้าไม่ warm อาจจะนานกว่าเดิมนะฮะ แต่พยายามให้ตัวละครเราไม่สูญเสียแล้วกันนะครับ
火花を散らせ。
อย่างตอนบอสนะเนี่ยผมยังตกใจอยู่เลย ก็คือเล่นแล้วแบบมัน double เค โอ นะครับผม ก็ตายพร้อมกับบอสนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่าเราปราบบอสได้นะครับผม ภารกิจก็เสร็จสิ้นพอดีนะฮะ เนี่ยครับมันจะสังเกตนิดนึงนะครับ คือมีการง้างดาบแบบชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าท่าที่ปล่อยออกมาเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ อุ๊ย
リズムに乗れるかい？
ยังไม่ชินนะครับผม
おーや、反逆の歌を奏でろ。
อืม เอ้ย อืม สองหมื่น แต่เดี๋ยวนะ damage ซินหยานี่มันเป็นการโจมตีปกติอะ คือตัวเลขมันสีขาวเลย นึกว่าแบบเป็น สองหมื่น แบบว่าธาตุไฟอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่การโจมตีธาตุนะครับผม แต่ว่าท่าโจมตีเนี่ยมันเป็นดีดไฟออกมานะฮะ อืม กดทันนะครับผม
もっと熱くなれ。
メイドの礼儀に気をつけます。
อืม ฟาดเข้าไป โป้ง โป้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัว อุ๊ย อุ๊ย กระตุกนิดนึงนะครับผม
これが海山を滅
ก็จะเน้นให้พลังโจมตีบอสเนี่ยมันต่ำแบบให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ยืนรับได้สบายๆนะครับ แต่ตัวรับ damage หลักๆเนี่ยก็จะเอาเป็นโนเอลนะครับ แล้วก็อีกสามคนที่เหลือเนี่ยจะสับกันเอา skill มาใช้งานนะครับผม
もっと熱くなれ。
นะ
任せてく。
อือหือ อือหือ โอ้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  อ่ะ โอเคครับ ก็จะครึ่ง จะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ยังไม่ถึงครึ่งหลอด เออ ค่อยๆเกาไปนะครับผม
リズムに乗れるかい？
เนี่ยเราเปลี่ยนไปครับ พอโล่หายก็เปลี่ยนเอาตัวมาใส่โล่ทันทีนะฮะ
失礼、
ครับทำให้เวลาเราโล่แตกเนี่ย
きれいにしません。
มันก็ยังมีโล่อื่นซับทับซ้อนอยู่นะครับผม ตีเข้าไป อืม เดี๋ยว <laughs> quest เส้นทางการเดินหมอกและสายลมยังอยู่อีกวะเนี่ย คือผมผมยังไม่ว่างไปทำเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดม้าอยู่นะครับผม มีติดม้าติดแลกอย่างเงี้ย เออ มีอะไร อาร์คไนท์อีกโทโฮอีก โอ้โห เยอะนะครับผม
戦場の掃除の時間です。
อืม อืม ตีเบาเบา มีกระตุกกระตุกนิดๆเนี่ยเหมือนเครื่องมันจะร้อนๆหน่อย
岩の重さは安心できます。
ตัวที่เป็นหิมะเนี่ยก็จะเหมือนฟาดสองระยะ มีระยะใกล้กับระยะไกลนะครับผม
これで間に合いますね。
อันนี้ก็สี่ชุดนะฮะ
熱くなれ。
หลักๆ แล้วเดี๋ยวมันจะมีท่าพวกชาร์จเชิร์ตอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม แต่เท่าที่ดูเนี่ย skill มันก็อลังการดีนะ แต่ถ้าเทียบกับ บอสน้ำเนี่ยผมรู้สึกไอตัวบอสน้ำเนี่ยจะทำมือถือร้อนมากกว่า เพราะว่ามันเปิดสวนน้ำนะครับผม อืม
リズムに乗れるかい？
อืม นี่เนี่ยคนละทีสองที อ่ะชาร์จชาร์จ อืม มาชาร์จกลับมาครับผม โอ้โห เลือดไม่ลดด้วย ก็โอเคนะ ดีกว่าบอสตัวแรกที่เอา เฟยโต้มาแบบ มายืนชาร์จรับ damage แล้วอยู่ๆเลือดลดซะงั้นนะครับ ก็คือสะท้อนได้แต่ เลือดเราหายนะครับผม อ่า อืม อืม เอ้ย ติดมุม โอ้ตกใจเลยว่าติดมุม คือมุมไม่ค่อยชอบมุมกล้องเท่าไหร่ มันหมุนหมุนแล้วมึนนะครับผม อุ้ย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 อืม
岩の
แรงแรงแรง แต่หลักๆนะครับ ก็คือของผมเนี่ยจะเอาแท็ก
乱獲に気をつけます。
ที่มันเปลี่ยนตัวละครแล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้นออกด้วยนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ต้องเอาออกเพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเปลี่ยนตัวละครเพื่อเอามาใส่โล่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำการผสมคอมโบกับธาตุดินเพื่อให้ผลึกมันตกนะครับ เราก็จะวิ่งเก็บรอบๆตัวบอสไปเรื่อยๆฮะ สร้างเกาะ เน้นสร้างเกาะรัวๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถยืนคุกวงในแบบนี้ได้นานเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าเมื่อกี้เกือบติดมุมแล้ว เนี่ยเราก็ยืนคุกวงในได้เลยนะครับผม เฮ้ย โดนดอกสุดท้าย นะ ส่วนตัวที่เอามาฮีเนี่ยก็จะมีโนเอลกับ เยียวแน่นะครับผม เนี่ย แล้วก็ยืนคุกวงใน
これで間に合いますね。
สับตัวตีผลึกมันหล่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม
火花を散らせ。
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่า
きれいにし。
แล้วก็สำหรับทีมนี้ก็ไม่ต้องเน้นความพิ้วเยอะนะครับ <laughs> เน้นใส่เกราะตลอดเวลา <laughs> นะฮะ อืม ไปเยี่ยงเข้าให้
もっと熱くなれ。
เดี๋ยวผลึกมันหล่น ผลึกมันหล่นบ้างวะเนี่ย เห็นเมื่อกี้ตอนแรกๆมันยังหล่นอยู่เนี่ย เอาเอาโนเอลหวดมา
岩の重さは安心できます。
เอ้ยมันไม่หล่นเลยผลึก ไอ้หล่นแล้วหล่นแล้วเนี่ยมันจะหล่น แต่ผมก็จำไม่ได้นะผลึกผลึกมันหล่นเพราะผสมคอมโบธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือต้องมีดินละหนึ่ง ถ้าไม่มีธาตุดินเนี่ยผลึกมันจะไม่หล่นนะเนี่ยเราก็ไปเอาเอาไม่เก็บเออเก็บดิเออ
メイドの礼儀に気をつけます。
เอาเอาเฮ้ยบอสแป๊บอ๋อแป๊บแป๊บมันก็จะตายนะครับตอนนี้นะครับผม
きれいにします。
ก็ถือว่าไม่ยากนะ เนี่ยพอผลึกหล่นแล้วก็เก็บไปเรื่อยนะครับผม เป็นสายเก่าที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกอันที่มันแบบเป็นเวลาจำกัดเนี่ยคือไม่ไหว <laughs> damage นี่น่ารักมากนะครับผม ยิ่งเล่นยิ่งดีโอน่าเนี่ย damage แบบน่ารักเลยนะฮะอ๋อเพลินเพลิน นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ แบบว่า
岩の重
no death นะเนี่ย รอบนี้นะครับผม เป็น ครั้งแรกในคลิปที่ลงมา แบบทุลักทุเลนะครับ สองวันก่อนนี่คืออ่วมเลยนะครับผม อืม อืม
リズムに乗れるかい？
อ่ะสำหรับดาบก็เหมือนเคยนะครับผม ก็คือของโนเอลเนี่ยจะใส่เป็นดาบใหญ่ วี พี นะครับ เพราะว่าอยากให้มันมีออร่าดาบล้อมรอบนะฮะ ส่วนของซินหยางเนี่ยจะใช้เป็นวูฟนะ คือ มันสีแดงไง เวลาใช้แล้วหัวหมาโผล่ เอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยๆเกาแล้วนะครับ ค่อยๆเกาไปเรื่อย ตัวเกาผมก็มีทุกตัวนะครับ ตัวที่น่าจะเกาดีสุดก็ดีโอน่าแหละ คือ damage มันแทบจะ นะเหมือนแบบมดมดมันเดินพักกัดแหละ อืม เบามาก เปี้ยง นะครับ อ่ะ เราก็อย่าลืมนะครับ เอ้ย โอ้โห ไฟเข้าแรงอยู่เนี่ย ไอตัว ธาตุน้ำแข็งมันซุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเกาลมนะฮะ อืม
助けが必要な方が。
อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บอันติโนเอลละ เอาไว้เผด็จศึกทีเดียวนะครับผม แล้วก็เอาดีโอน่ามาเกานะฮะตอนนี้ เอาเอาเอาอยู่ในมุมอับมองไม่เห็น
任せてください。
เพิ่มเลือดก่อนฮิวก่อน ปัดแต่เนี่ยตีตัวเขียวไปเรื่อยครับตอนนี้ อู้ชึบมา อู้ชึบอู้อู้ไม่ชึบแล้วเกาะหาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงไป ไอไอตัว <laughs> จะรอดไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ เออรอเคาน์เตอร์นะครับผม อ่ะฟาดไปทีนึง
これで間に合いますね。
เดี๋ยวมันอยู่รวมกันละเดี๋ยวรอก่อน เอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับผม
岩の重さは安心できます。
จะได้ผ่านแบบ นะ สบายๆเลย ตอนนี้ก็ ตีไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับผม
助けが必要な方がいるはずです。
ตัวเขียวมันไม่ยอมอยู่แยกอะแล้วของผมมันดาบใหญ่ เออ เออ ตอด ตอดตัวเขียวเนี่ย
任せてください。
อืม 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 อู้อู้มันสับ โอ้คนละทีสองที โอเค เกาะยังอยู่นะ แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะแดดหลบได้ นึกว่าเมื่อกี้หลบไม่พ้น
火花を散らせ。
ใกล้ละใกล้ละเออตีมันตีมัน เออ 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 โอเค ผมว่าน่าจะถึงคราวแล้วแหละ เดี๋ยวเตรียมตัวเอาโนเอลมาฟาดนะฮะ แต่ว่าใช้ เวโต้เนี่ย อัด ulti ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโนเอลเพื่อให้ปฏิกิริยาไฟฟ้าเนี่ยมันเชื่อมถึงกันนะครับผม รอรอรอ ใช้ก่อน ทีหนึ่ง เอาเฮ้ยมันนิ่ง เฮ้ย โอ้โห โอ้อ้าวอ้าวอ้าว ผมว่าน่าจะได้แหละ มันมันไม่ยอมมาอยู่ใกล้ๆกันนะทีอย่างนี้ ระยะ ไม่ถึงเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวได้ละได้ละ อ่ะ ulti ละ ulti โนเอลซ้ำนะครับผม
死の風格に気をつけます。
เอ้า เฮ้ย มันไวยัง ผมนึกว่าแบบยังผมนึกว่าต้องแบบสวิงนิดหน่อยนะเนี่ย โอเคก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะทิ้งแท็กไว้ให้แล้วกันสำหรับบอส Day สามนะครับสำหรับรอบนี้ก็ไม่ค่อยทุลักทุเลเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบความยากเนี่ยก็ผมว่า Day สอง Day สาม แล้วก็ Day หนึ่งนะครับ แต่ Day หนึ่งเนี่ยง่ายสุดนะครับผม ก็คือบอสมันเอาแค่ยืนตั้งการ์ดเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับผม Day สองก็จะยากเพราะว่าทีมทีมผมมันไม่เอื้อไง อืม ถ้าทีมมันเอื้อเนี่ย ใช้เป็นตัวตีไกลน่าจะง่ายกว่านะครับ ไล่จับปูเนี่ยไม่คุ้มเลย คือล่อไปเป็นยี่สิบกว่านาทีอ่ะ เป็นการตีบอสที่ยาวนานมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็เอาแท็กไปดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ของผมสำหรับเกมนี้ก็จะ ถ้ามีอะไรแบบเล่นแบบเพลินๆเรื่อยๆ ก็จะเอามาลงแล้วกันนะครับสำหรับ Genshin นะครับ แต่ผมผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างเล่นในมือถือด้วยน่าจะ มองยากอยู่นะครับ เวลาเล่น อ่ะโอเคครับ กับผมแอดมินหมีดาวซิงแบร์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อ่ะสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่